พรุ่งนี้แล้วนะครับจะเกิดฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์คู่หยุดโลกอีกครั้งหนึ่งของฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกเลยล่ะครับเมื่อสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะเปิดสนาม SCG Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมกระต่ายแก้วบางกอกกล๊าส FC ที่สนาม SCG Stadium นะครับช่วงเวลา 19:45 น.แหมใครที่เป็นสาวกกิเลนผยองห้ามพลาดเลยล่ะครับต้องเข้ามาให้กำลังใจนักเตะของเราเยอะๆเหมือนเช่น2นัดที่ผ่านมานะครับวันนี้นะฮะผมมีโหมโรงมาฝากสาวกกิเลนผยองของเราทุกคนเพื่อกระตุ้นให้ทุกคนนั้นเลือดสูบฉีดเข้าสู่หัวใจครับอยากจะมาเชียร์ในเกมวันพรุ่งนี้เยอะๆนะฮะ ผมจะพาคุณผู้ชมย้อนมาวันพุธที่10สิงหาคม 2555 นะครับ
ที่เราเห็นใน
เมื่อซีซั่นที่แล้วก็แข่งขันกันกลางสัปดาห์เช่นกันผู้ตัดสินในเกมนี้คืออาจารย์ทวีปอินแก้วครับ
เลกนี้ ฝาเกมเริ่ม มาดูว่าคู่นี้ เจ้าบ้านขาดตัวหลักไปหลายต่อหลายคนนะครับยังดีที่สามารถ อุทธรณ์โทษแบนของปิยพลลงมาช่วยช่อง
เริ่มขึ้นมานาทีที่8ครับธีรศิลป์
ตั้งข้างใน
ไหลให้นฤพล
รอเลยถึงวีรวุฒิครับมุมมองแล้ว
วีรวุฒ โยนเข้ามา แล้วลูกหลุดมาถึงปิยพลบรรเทาครับแม่
ปิยพลบรรเทาครับสอดมาได้ดีจริงๆโอ้โห
เกือบจะได้จบสกอร์ครับเนี่ยฮะ
จังหวะบอลเปิดมาต้องชมเข้ากลางครับเบียดให้คริสเตียนเข้าสอดได้แต่ธีรศิลป์
มาดูภาพช้าครับ เนี่ย กำลังจะง้าเท้ายิงแล้วล่ะครับ
มาที่แถวสองครับ ฝั่งบางกอกกล๊าสนี่ต้องมามันได้ฟาวครับ
แม่ผู้เล่นแผงหลังของทีมบางกอกกล๊าส FC สกัดออกไปได้ก่อนเล่นเร็วครับ
พัน
จักรพันธ์
แต่ไม่ได้บอล
ธีรศิลป์ไหลคืนง่ายๆให้กับจักรพันธ์ยิงเข้าไปติดเซฟนะฮะแต่เขาเป็นธีรศิลป์แดงดาตามเข้ามาชาร์จจะชอให้กิเลนผยองขึ้นนำกระต่ายแก้วไป1-0แล้วล่ะครับนาทีที่10เท่านั้นเอง
นาทีเท่านั้นเองครับเมืองทองเจ้าถิ่นก็
มาดูภาพช้าครับจากความสามารถเฉพาะตัวของจักรพันธ์นะครับหลุดเข้าไปยิงไปติดเซฟของกฤษณะแต่ว่าลูกมันกระเฉาะมาเข้าทางธีรศิลป์แดงดาครับ
กันครับ 1-2 ธีรศิลป์คืนให้กับ ยิงเองเลย กฤษณะนะครับแล้ว บอลฉีกไม่ไปไหนครับตรงกลางประตู ธีรศิลป์นี่เป็นกองหน้าที่มีสัญชาตญาณครับในการ
เนี่ย จักรพันธ์ยิงก่อนฮะติดขาของกฤษณะแต่ว่ามาเข้าทางปืนของธีรศิลป์พอดิบพอดีเลยล่ะครับ
ตามเข้ามาแบบนี้นะครับในกรอบ
แม่ทำให้กิเลนผยองเล่นง่ายขึ้นครับ
มีปัญหาในการลำเลียงบอลขึ้นไปทีมชาติก็ มาชมเกมนี้
งานนี้วินนี่ฟิชเชฟเฟอร์กุนซือใหญ่ทีมชาติไทยก็เข้าชมเกม
ลายุทธ ยังมาเชื่อหาบอล
การแข่งขันคู่นี้ด้วยล่ะครับเอาละครับอาจายี่เบียดเอาชนะดาโน่มาได้แล้วก็ยิงไปกวินต้องออกมา
ครับ เร็วกว่า
super save
ที่ดาโน่วางได้ก่อนที่ส่รายุทธจะเข้ามาซ้ำได้ว่าสุรตะไม่อยู่ในพื้นที่ที่จะเข้าไป
แม โอ้โหความเร็วของอาจายี่นี่ทำให้แผงหลังของ
จังหวะที่เป็นการกระชากหลุดเข้าไปต้องชมกวินนะครับที่ออกมาเลยครับ
กิเลนผยองของเราปั่นป่วนเลยล่ะครับนี่ฮะ
ดาโน่เบียดไม่อยู่แล้วครับเอาแข็งแกร่งของเบงกาไม่อยู่แต่
เบียดเอาชนะดาโน่มาได้ครับแต่ว่ากวินออกมาปิดมุมเร็วครับ
ได้กวิน
ทำให้สกอร์ยังคง1-0อยู่ครับ
ใหญ่เสียดายที่ไม่
กองเชียร์บางกอกกลาสก็มา เยอะครับในเกมแมตช์ที่แล้ว ธีรศิลป์เข้าฟาวล์มูซาซิลล่าได้รับใบเหลืองไปครับเป็นการทำฟาวล์เพื่อนร่วมทีมเก่า ผู้ตัดสินมองว่าเป็นการเข้ามาเล่นจากด้านหลังนะครับจริงอย่าสกัดโดนบอล เนี่ย
เนี่ยไปล้วงเข้าหาบอลนะครับ
อาจารย์ทวีปอินแก้วนี่ให้ใบเหลืองธีรศิลป์แดงดาเลยนะครับ
บางกอกกลาสเนี่ย
มาชมกันต่อครับ อำนาจแก้วเขียวโอ้ย แม่ ประมาทไปอ้าว โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับจังหวะนี้เดี๋ยวต้องมาชมภาพช้าครับ อำนาจแก้วเขียวได้รับใบเหลืองไปครับ แม่เหมือนตัวเองจะประมาทแล้วก็ถูกปิยพลบรรเทาฉกเอาลูกไปเล่นนะฮะ เนี่ยมาดูครับเนี่ย ฉกไปแล้วแต่ปิยพลก็ฟาวไปแล้วล่ะครับเนี่ยฮะ แล้วอำนาจตามไปเอาคืนครับนี่ฮะไปย่ำข้อเท้าของปิยพลบรรเทา โอ้โหเล่นนอกเกมก็เลยโดนใบเหลืองไปครับมาดูจังหวะลูกฟรีคิกของทีมบางกอกกลาส ยิงไปติดกำแพงครับราฟาเอลซูซาดาซินวาและจากจังหวะนี้เองครับปิยพลบรรเทามองไกลแล้วก็หยอดมาให้ธีรศิลป์แดงดาหลุดกับดักล้ำหน้าไปดวลเดี่ยวกฤษณะแล้วก็ชิปง่ายๆเล่นทางเข้าไปครับมานาทีที่37กิเลนผยองขึ้นนำ2-0ต้องบอกว่าเหนือชั้นจริงๆครับสำหรับการทำประตูลูกที่2ของธีรศิลป์แดงดา เนี่ยฮะแต่ก็ต้องยกเครดิตให้กับปิยพลบรรเทาด้วยนะครับ นี่ฮะ หยอดมาให้พื้นที่ว่างและธีรศิลป์นะฮะก็ หลุดกับดักล้ำหน้ามาแล้วก็ชิปเนี่ยชิปเล่นทางครับ โอ้โห ถ้าเป็นคนอื่นคงยิงอัดแรงๆฮะแต่นี่ฮะรอให้กฤษณะล้มตัวก่อนนะครับแล้วธีรศิลป์ก็ชิป ไปเสาสองครับมา สุดยอดจริงๆครับกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทย เอาก่อนจะหมดเวลายังได้ลุ้นอีกครับจากกพันธ์พรใสได้ยิงชนเสาโอ้โหและคริสเตียนควาคู มาจะซ้ำครับ โอ้ แต่ลูกมันมาเร็วเกินนะครับตั้งหลักไม่ทันมาดูจังหวะนี้ฮะนี่ฮะจักรพันธ์ยิงชนเสาเต็มๆและคริสเตียนโอ้โห ไม่ได้ตั้งใจว่าลูกจะมาเร็วขนาดนี้ครับเลยแบบชาร์จไม่ทัน <laughs> จบครึ่งแรกนะครับ กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดในวันนั้นนำทีมบางกอกกลาส FC อยู่2-0ครับ มาดูครึ่งหลังกันต่อเลยครับจักรพันธ์พรใสปั่นป่วนแผงหลังของบางกอกกลาส FC ได้น่าดูเลยล่ะครับ แล้วก็ไหลมาให้นฤพลตวัดจะมาให้คริสเตียนเอ้าแล้วเป็นปีเตอร์แลงครับโอ้โหสกัดเข้าประตูตัวเอง
สกัดก็ยังไงก็มีตัวรอจบอยู่นะครับยังไงก็มีตัวหลบอยู่โอ้
อ้าวจะมีปัญหากับคริสเตียนควาคูครับ
เตียนกับปีเตอร์แลง
คริสเตียนบอกว่าหยุดพูดเลย
ต่อปากต่อคำกันตรงนี้ครับแต่เมืองทอง ยังไงครับท่านนี้มันไม่ได้มันจะ
เนี่ยตอนแรกพุ่มกับเส้นจะไม่ให้นะครับ
ต้องบอกว่า ดูว่าคริสเตียนไปทำอะไร
มองก็เป็นลูกล้ำหน้าครับเนี่ยฮะจังหวะนี้ไม่ล้ำนะครับคุณผู้ชม เนี่ยแล้วนฤพลตวัดมาเนี่ยแล้วก็เป็นปีเตอร์แลงที่สกัดเข้าประตูตัวเองครับ
ล้ำหน้า ขึ้นมาล้ำหน้าคริสเตียนมองมาไม่ถึงใช่ครับถ้ามองว่ามีส่วนที่จะทำให้
ก็เป็นการทำเข้าประตูตัวเองของปีเตอร์แลงครับ
ปีเตอร์แลงต้อง มันก็
กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำไป 3-0 ครับ
ก็ได้ ก็ไม่ถึงเขาถึงขนาดเลยครับ คริสเตียนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าแต่จังหวะนี้ลักษณะการเล่นแบบนี้อยู่เป็นประจำครับ
เอาละครับ BG พยายามจะทวงสกอร์คืนอาจจะยี่ไหลมาโอ้โห
มาจังหวะนี้ เดกาเปิดเอาสองมา ดิเชลินี่แต่ว่ากวินครับล็อกแรกยังไม่ออก
เป็นมิเชลินี่นะครับได้ยิง
เอาละครับชลายุทธ
เหน่งๆเลยละครับแต่กวินก็เซฟไว้ได้เอายังได้บุกต่ออีกครั้งหนึ่ง
ให้ หัวจด แต่ก็ยังไม่แม่นพอวีระพงษ์เอาละครับขึ้น
มา ยิงออกไปไกลเลยละครับมาดูภาพช้าอีกครั้งครับอาจจะยี่ตวัดมาให้
ใกล้เคียง กาปาดเข้าไปให้ดีครับเดนกาไม่ต้องจับเลยนะครับมิเชลินี่ที่เติมขึ้นมาแต่ยิงก็
มิเชลลินี่ฮะโอ้ ยจ่อๆเลยละครับแต่กวินก็ไวพอที่จะเซฟลูกนี้ครับเนี่ยฮะ
พยายามเหมือนจะบังคับเลยครับ
ยิงดีแล้วล่ะครับ
ไม่แรงมากเท่าไหร่ครับกวินเห็นครับ
แต่กวินเนี่ย ยังเร็วครับ
ที่พิชิต
จากลูกเตะมุมพิชิตพงศ์
ดันครับ
ไหลมาให้คริสเตียนทำชิงอีกครั้งหนึ่งแล้วพิชิตพงศ์ก็โยนเข้ามาโอ้โหปิยพจน์บรรเทาขึ้นคนเดียวครับมา 4-0 แล้วล่ะครับ
โอ้โห
<laughs> ปกติก็ไม่ค่อยทำประตูสักเท่าไหร่นะครับมาจังหวะนี้ขึ้นไปโมง
ใคร เขาไม่ใครให้ความสำคัญ
เบิกสกอร์แรกของตัวเองในเกมนี้ให้กับกิเลนผยองครับ
ได้ตลอด โอ้โห
ขึ้นนำไปแล้ว 4-0 ครับมาดูภาพช้าครับเนี่ยพิชิตพงษ์ฮะ
กฤษณะ เกิดอะไรขึ้นกับแนวรับของ
ครอสเข้ามาแล้วก็
โอ้โหปล่อยให้โหนขึ้น2 คนเฉยเลยครับ
ไม่มีใครประกบปิยพลบรรเทาเลยล่ะครับ
อำนาจแก้วเขียวไม่ระวังเลยนะครับตอนแรกประกบ
เนี่ย ขึ้นเทคอยู่คนเดียวครับเนี่ย
เจอรุมเลยครับจังหวะนี้
โอ้จนปัญญาที่กฤษณะจะเซฟไว้ได้ครับ
4-0 ครับทีมโปรแกรมถัดไปจะเล่นกันใน วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคมเมืองทองจะได้เล่นในบ้านครับเมืองทอง
แต่หลังจากนั้น BG ก็มาทวงคืนได้อีกหนึ่งลูกครับนี่ฮะ
มาดู
อำนาจแก้วเขียวครับ
หรือไม่
มาแก้ตัวจากเมื่อสักครู่นะฮะที่ไม่ได้ประกบปิยพลบรรเทา
อำนาจแก้วเขียวมากกว่าครับอำนาจที่
ก็มาเทคตัวโหม่งไล่ขึ้นมาเป็น4-1ครับ
โมงประตูตีไข่แตกช่วยทีมได้ครับ
มาดูภาพช้าครับเนี่ยฮะขึ้นคนเดียวเช่นกันครับแหมเหมือนปิยพลก็ไม่ได้มาร์กตัว
เขียว ขึ้นมาลูกนี้เมืองทองประกบพลาดเหมือนกันนะครับนี่ครับปล่อยให้อำนาจโล่งเลยครับ
อำนาจแก้วเขียวครับ
แล้วก็ยิงเข้าไป
มิเชลลินี่นะฮะ
ไล่มาเป็น
ครอสเข้ามา
4-1
อ๋อดาโน่ประกบอยู่นะครับแต่ว่าน้าอ่ำแกก็เป็นเจ้าพ่อ
ไทย
ลูกกลางอากาศอยู่แล้วล่ะครับ เนี่ย อีกครั้งหนึ่งสลายุทธชัยคำดีโอ้โห สวยมากๆครับทั้งคนยิงและก็คนเซฟครับ โอ้กวินปัดไปได้ยังไงครับมาดูนี่ฮะปั่นไซโป้งเลยนะครับจะเสียบสามเหลี่ยมอยู่แล้วกวินต้องบินปัดครับคุณผู้ชมนี่ฮะ แม่ปฏิเสธลูกยิงของสลายุทธชัยคำดี
นิ่งมั่น
เอาละครับธีรศิลป์แดงดาลุยขึ้นมาให้ร็อบบี้ ยกมาให้คริสเซควาคูตีลังกายิงโอ้โหตรงตัวกฤษณะ
กฤษณะกลั่นกลิ่น
เอาละ BG สวนกลับครับ
ธีรพงศ์ ให้สลายุทธ
สลายุทธ
ขึ้นต่อ
สาลุตะ
ธีรพงศ์ได้ตบไปขึ้นมา
พลิกตัวมา
สุภชัยเบิ้ลย้อน
แล้วลูกมาถึงพีรพงศ์
ธีรพงศ์ลงพื้นได้
ไปจนสุดเส้นหลังได้หรือไม่ครับได้ครับตวัดเข้ามา เอ้า แม่ชาตรีฉิมทะเลยืนอยู่ตรงนั้นครับกวินก็เซฟได้แล้วหนึ่งจังหวะฮะไล่มาแล้วครับ4-2
ชาตรีถึงทะเลหรือไม่ โอ้โหจากจังหวะปล่อยให้ธีรพงศ์ลุยเข้ามา
เอาแล้วครับ BG มีลุ้นแล้วล่ะครับ โดนไปก่อน 4-0 แต่ไล่มาคือ2ลูกรวดฮะ
นะครับบางกอกกลาสต้องชมธีรพงศ์ครับ
นี่ครับ ธีรพงศ์ไปจนถึงสุดเส้นหลังครับ
ก็ไม่กล้าทำ
ตวัดเข้ามากวินเซฟแล้วจังหวะแรกครับเนี่ยลูกมันกระเฉาะมาถึงชาตรีฉิมทะเล
ของลูก
ยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับ
พยายามจะสกัด
แปลง่ายๆเลยครับเนี่ย
อาลี่แต่ว่าไปค่อนไทย ยุดหลอก
เอาละครับ BG มีลุ้นครับ แต่ว่านาทีที่ 89 ร็อบบี้ฮะ หลุดการประกบของราฟาเอลมาได้ครับไหลไปให้อานนท์ยิงไปติดเซฟกฤษณะ ลูกไหลมาถึง คริสเตียนครับตามไปเก็บนะฮะ แหม แล้วตวัดกลับเข้ามาเอ้าเป็นอานนท์สังสารน้อยนี่แหละครับที่มาแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งตวัดยิงเข้าไปครับ5-2แล้วล่ะครับ
แก้ตัวสำเร็จนะครับถือว่า
จังหวะแรกพลาดไปแล้วนะครับสำหรับอานนท์สังสะน้อย
ไปแล้วครับ
เนี่ยมาดูฮะร็อบบี้พลิกกลับมาไหลให้อานนท์ควรจะเข้าแต่จังหวะแรกแล้วล่ะครับแต่ติดเซฟกฤษณะแล้วลูกก็ไหลไปปีเตอร์แลงยังประท้วงอยู่เลยครับแต่คริสเตียนกลับไปเล่นต่อครับแล้วก็เปิดเข้ามาให้กับอานนท์สังสะน้อยโอ้โห ปีเตอร์แลงพลาดเต็มๆเลยล่ะครับมัวแต่ประท้วงฮะ
ตัดให้
และช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับพิชิตพงศ์
ฟาวเลอร์แล้วก็อานนท์สังสารน้อยลง
ลูกทะลักมาถึงธีรศิลป์หลบ1 2 3 คนแล้วก็ดีดยิง เสา2โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยล่ะครับสำหรับธีรศิลป์แดงดา ประตูที่3ทำแฮตทริกได้สำเร็จครับแม่ช่วง ทดเวลาบาดเจ็บครับเกรมพยองขึ้นนำ6-2 โอ้เดี๋ยวมาดูภาพช้าครับลูกนี้สุดยอดมากๆเลยล่ะครับนี่ครับธีรศิลป์แดงดา แตะหลบ1หลบ2ครับโยกตัวเองเข้าไปแล้วก็ยิงเสา2ครับ แม่ และนี่แหละครับก็คือสกู๊ปโหมโรงนะครับสำหรับสาวกกิเลนผยองของเรานะครับ วันพรุ่งนี้นะครับมาให้กำลังใจนักเตะของเราเยอะๆนะครับเราจะคว้า3คะแนนให้ได้อีกครั้งหนึ่งในเกมนี้ครับ
เอาชนะบางกอกกลาสไปได้แบบสนุกสนาน